บัดนี้ อ๋องกับเอ็ม ได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า และต่อหน้าเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็อาจารย์พี่น้องคริสตจักรณสถานที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ทั้งสองตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยความซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพื่อให้เราทั้งหลายได้ยินด้วยนะครับ ถามว่า ท่านทั้งสองเชื่อและวางใจในพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเชื่อและวางใจเช่นนั้นหรือ
เชื่อครับ
เชื่อและวางใจ
เชื่อและวางใจครับผม
โอเคเชื่อและวางใจเช่นนั้นนะทั้งสองคนนะครับคำถามต่อไปท่านเชื่อว่า พระเจ้าได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาพลีชีวิตเพื่อไถ่ท่านจากอำนาจบาปไม่มีใครช่วยเราได้ ไม่มีใครช่วยเราให้รอดพ้นบาปได้นอกจากพระเยซูคริสต์ท่านเชื่อเช่นนั้นหรือ
เชื่อและวางใจครับ เชื่อและวางใจครับ
นะครับเชื่อและวางใจนะครับต่อไปนะครับถามว่า ท่านเชื่อว่าพระเยซูพระบุตรยังทรงพระชนอยู่และเสด็จกลับมาพิพากษาในวันสุดท้ายท่านเชื่อเช่นนั้นหรือ
เชื่อและวางใจครับ เชื่อและวางใจครับ
นะครับแล้วก็เชื่อเช่นนี้เนาะนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ถามว่าท่านสัญญาจะร่วม ทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์ และกับบรรดาพี่น้องสมาชิกในบ้านพระคุณด้วยใจถ่อมและอ่อนสุภาพ ร่วมนมัสการ อธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์กับบรรดาธรรมิกชนในบ้านในพระวิหารด้วยความซื่อสัตย์ต่อองค์พระเยซูคริสต์ ตลอดชีวิตของท่าน ท่านสัญญาเช่นนั้นหรือ
สัญญาครับ สัญญาครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับ ท่านทั้งสองยินดีที่จะถวายทรัพย์ที่พระเจ้าทรงประทานเพื่อท่านจะมีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระองค์ท่านยินดีถวายเช่นนั้นหรือ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับ ท่านยินดีที่จะนำคนอื่นๆมารับชีวิตใหม่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์และร่วมรับใช้ในพันธกิจต่างๆของคริสตจักรท่านยินดีเช่นนั้นหรือ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น เราจะให้ทั้งสองคนนะครับเตรียมตัวลงไปนะครับก่อนที่จะลงไป ขอถ่ายรูปรวมนะครับ พระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้ว ให้รอดของท่านท่านเชื่อเช่นนั้นหรือครับ ดังนั้นข้าพเจ้าจะให้ท่านรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้ว พระบิดาเจ้าข้าในเวลานี้ทั้งสองท่าน ได้เข้าสู่พิธีอันสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือพิธีบัพติศมาเข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้ว ขอพระองค์ทรงรับเขาทั้งสองได้เป็นบุตรของพระเจ้าอย่างสมศักดิ์ศรีนำชีวิตของเขาที่เขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่และชีวิตของเขาจะเป็นพรให้กับคนอื่นอีกมากมายเราจึงฝากชีวิตของทั้งสองคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าอวยพรครับ พระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าพรนะครับเยี่ยมของใจมากใจมากใจมาก